สัพพปฏิทานคาถา
มนุมยังสัพพปฏิทานคาทายโยปนามาเส ปุญญาสิทานิกตัสสะ ญาณัญญานิกตานิเม เตสัญจะภาคิโนหุนตุ สัตตานันตาปมานกา สัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงมีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้และแห่งบุญอื่นที่ได้ทำไว้ก่อนแล้วเยปิยาคุณวันตาจา ไมหังมาตาปิตาทโย ทิฏฐาเมจาปยทิฏฐาวา อัญเยมัชฌตเวริโน คือจะเป็นสัตว์เหล่าใด ซึ่งเป็นที่รักใคร่และมีบุญคุณเช่นมารดา บิดาของข้าพเจ้าเป็นต้นก็ดี ที่ข้าพเจ้าเห็นแล้วหรือไม่ได้เห็นก็ดี สัตว์เหล่าอื่นที่เป็นกลางกลางหรือเป็นคู่เวรกันก็ดี สัตตาติทันติโลกัสมิงเตภุมมาจตุโยนิกา ปัญเจกจตุโวการา สังสรันตาภวาภเว สัตว์ทั้งหลายตั้งอยู่ในโลกอยู่ในภูมิทั้งสามอยู่ในกำเนิดทั้งสี่มีขันธ์ห้าขันธ์มีขันธ์ขันธ์เดียวมีขันธ์สี่ขันธ์กำลังท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยภพใหญ่ก็ดี ยาตังเยปฏิทานัมเม อนุโมทันตุเตสยังเยจิมังนะปชานันติ เทวาเตสังนิเวทยุงสัตว์เหล่าใด รู้ส่วนบุญที่ข้าพเจ้าแผ่ให้แล้วสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาเองเถิดส่วนสัตว์เหล่าใดยังไม่รู้ส่วนบุญนี้ขอเทวดาทั้งหลายจงบอกสัตว์เหล่านั้นให้รู้ มายาทินนานะปุญญานังอนุโมทนาเหตุนา สัพเพสัตตาสทาโหนตุอเวราสุขชีวิโน เขมปะทันจะปะปนตุ เตสาสาสิชตังสุภาเพราะเหตุที่ได้อนุโมทนาส่วนบุญที่ข้าพเจ้าแผ่ให้แล้วสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงเป็นผู้ไม่มีเวรอยู่เป็นสุขทุกเมื่อจงถึงบทอันเกษมกล่าวคือพระนิพพานความปรารถนาที่ดีงามของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถิด